เพราะอยากเห็นสาวไทยสวยสับแบบฉบับจักรวาล สองผู้บริหารคนดัง ฟาโรห์-ตรึงตรา เทียมสุชาติ และ บี-ณัฐชัย เวชสุทธานนท์ แห่งแบรนด์ฟาบีโอ้ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย พร้อมด้วยพรีเซนเตอร์สาวสวย น้ำตาล-ชลิตา ส่วนเสน่ห์ MUT 2016 และ TOP 6 Miss Universe 2016 ในฐานะผู้สนับสนุนหลักการประกวด Miss Universe Thailand นนทบุรี 2023 ร่วมแสดงความยินดีกับ ฌาร์ม โอสถานนท์ มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส ปี 2006 และ ศานตนันทน์ ดลธนหิรัณย์ ไอซ์ ในงานแถลงข่าวเปิดตัว City Director MUT นนทบุรี และการจัดประกวด Miss Universe Thailand นนทบุรี 2023 อย่างเป็นทางการ ณ บริเวณด้านหน้า MCC Hall ชั้น 4 The Mall Life Store งามวงศ์วาน โดย 2 ผู้บริหารและพรีเซนเตอร์ฟาบีโอ้ เปิดเผยความรู้สึกที่ได้ร่วมเฟ้นหาสาวงามในครั้งนี้ว่า
ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Miss Universe นนทบุรีค่ะ ก็ดีใจมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เปิดใจลองใช้ฟาบีโอ้นะคะ แล้วจะสวยแบบหนู
จริงๆต้องบอกว่าคือชอบอยู่แล้ว แล้วก็แบบเหมือนเคยแบบส่งสินค้าให้น้ำตาลลองแล้วน้ำตาลก็ชอบแล้วก็แบบเหมือนใช้แล้วเห็นผลจริง เราก็อยากได้คนที่แบบใช้แล้วเห็นผลจริงอะออกมาเป็นกระบอกเสียงของแบรนด์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบมันดียังไงประมาณนี้ค่ะ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกคือส่งมาให้อาจารย์ได้รีวิวค่ะ แล้วก็เหมือนคือจริงๆแล้วเวลาอาจารย์ที่จะรีวิวอะไรอ่ะอาจารย์เป็นคนที่ลองก่อน ถ้าสมมติว่ามันดีจริงๆอ่ะเราจะได้บอกต่อกับทุกคนได้เพราะไม่อยากทำบาป <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากบอกสิ่งที่เราใช้จริงๆให้ทุกคนได้แบบได้รู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเราก็คือเป็นคนที่แบบมีสิวแล้วก็เป็นรอยง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รูขุมขนไม่ค่อยกระชับเราก็เหมือนแบบพอเราได้ทำได้ลองไปอย่างเงี้ยได้ทาไปอ่ะเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันดีขึ้นนะแล้วก็ผิวเรามันดูแบบ เปล่งปลั่งมากขึ้นในการที่แบบตื่นนอนขึ้นมาแล้วแบบโอ้ผิวมันฟูดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากที่แบบให้โอกาสหนูในการมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
โอ้ครับดีมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องน้ำตาลอย่างเงี้ยครับก็เป็นมิสอยู่แล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ เรื่องของความงามอย่างเงี้ยครับเป็นของคู่กับน้องน้ำตาลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วในสินค้าของเราที่เราช่วยเรื่องของความงามอย่างเงี้ยครับก็อยากให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่สามารถช่วยเป็นกระบอกเสียงในการนำสินค้าเราให้ผู้บริโภคอะครับได้ทดลองใช้แล้วก็น่าจะประทับใจในสินค้าเราครับน้ำตาลเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราครับเราก็เลยวางแผนเรื่องของการ เป็นผู้สปอนเซอร์ของเวทีนี้ด้วยเพราะว่ามันก็จะได้เป็นความต่อเนื่องแล้วก็จะได้เห็นว่า ฟาบีโอ้ เป็นผู้นำด้านความงามอย่างชัดเจนครับผม
ใช่
เน้นหลักๆจะเป็นออนไลน์เป็นหลักอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Instagram ค่ะ
ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตาลเองเนี่ยก็เป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกัน แล้วเวลาที่เราได้ใช้อะไรแล้วที่มันดีอ่ะเราก็อยากจะบอกต่อทุกคนว่าในสิ่งที่เราใช้แล้วมันดีจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ช่วยให้เราแบบดีขึ้นจริงๆ
ครับตอนนี้ก็ตัว ฟาบีโอ้ ครับก็จะมีขายทุกช่องทางจำหน่ายเนาะในทางด้านออนไลน์ทั้ง Facebook TikTok Instagram หรือทั่วไปทั้ง
ค่ะ
LINE ด้วยครับเพราะฉะนั้นเราสามารถติดต่อทางช่องทางต่างๆ อย่างที่แจ้งไปทั้งทางบริษัทแล้วก็ทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยครับผม